ฮัลโหล <laughs> ตื่นนอนมาก็สระผมนะคะสระผมเสร็จแล้วเดี๋ยวรอเป่าพัดลมเนาะก่อนมาก็ต้องเติมพลังให้กับตัวเองหน่อยนะวันนี้รู้สึกแบบร่างกายต้องการพลังงานแล้วนะคะบอกเลยว่าตอนนี้เจอเพื่อนบอกว่าเฮ้ยรูปร่างเอ๋นะยังดีเหมือนสาวๆเลยนะคือโอเคเลยนะก็เลยอยากแนะนำว่าเฮ้ยลองดิลองกลับมาดูแลตัวเองกันนะเพราะวันนี้คุยกับเพื่อนซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเลยนะแล้วตอนสาวๆนางก็สวยมากๆนะคะตอนนี้รู้สึกว่านางหมดความมั่นใจไปนะคะบอกว่าปีนี้เรารู้สึกว่าเราแก่ <laughs> เหรอเราบอกฮะเดี๋ยวก่อนนะคือแบบเราไม่คิดนะเราบอกเพื่อนว่าเราไม่คิดนะว่าเราแก่นะเรายังรู้สึกว่าปีนี้เราดูดีนะคะดูดีเหมือนที่เราเคยดูดีมาก่อนดูดีกว่าทุกๆปีเลยเพราะว่าเรากลับมาดูแลตัวเองนะ1ออกกำลังกาย2ทานอาหารดีๆนะแล้วเราก็ทำผลิตภัณฑ์นะคะที่ดูแลสุขภาพตัวเองก็ออกมาด้วยปีนี้เป็นปีที่มั่นใจนะคะว่าจะกลับมาสวยนะคะแล้วก็สวยมากกว่าตอนสาวๆอีกนะคะบอกเลยว่าแนะนำเลยนะคะถ้าใครยังไม่ลองกินต้องลองเปิดใจแล้วนะคะใครที่ทานกาแฟสุขภาพอยู่แล้วนะคะจะรู้ว่าการทานกาแฟสุขภาพแล้วทำให้สุขภาพนั้นดีกว่าทานกาแฟทั่วไปอยู่แล้วนะคะก็ลองเปลี่ยนยี่ห้อที่เคยทานอยู่มาลองทานของเอดูนะคะ นี่ก็บอกเลยว่าอันนี้ก็การันตีจากตัวเองได้เลยเพราะกินทุกวันนะคะไม่ได้แค่ถ่ายภาพนิ่งนะคือกินโชว์ทุกวันนะคะเพื่อให้เห็นเลยว่าเฮ้ยสินค้าไม่ดีนี่ไม่กล้าขายจริงๆนะ <laughs> ถ้าใครรู้จักเอกก็จะรู้ว่าเอกเป็นคนที่ไม่พูดในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้นะจ๊ะ ถ้าทำได้ถึงจะพูด <laughs> ถ้าพูดไปแล้วทำไม่ได้รู้สึกแบบว่ามันไม่คำพูดเรามันไม่ขลังอะนะคะคำพูดของเรามันต้องขลังอะนะคะ มันต้องขลังนะคะ เป็นคนที่รักษาสัจจะนะคะ โอเคงั้นก็ชงเลยละเอียดมากขนาดจริงๆกินเลยก็ได้นะแต่ถ้าคนต้องกินขมๆหน่อยมันจะขมถ้ากินกับผงนะแต่ใครชอบกินขมๆนี่สามารถกรอกปากได้เลยนะกรอกปากกินได้เลย อันนี้ลองมาแล้วละลายทันทีนะคะละลายทันทีไม่ต้องใส่น้ำก็ละลายนะคะเป็นผงที่ละเอียดมากๆนะคะ แล้วไม่มีน้ำมันที่อันตรายต่อสุขภาพนะครีมเทียมที่ทำมาจากน้ำมันรำข้าวซึ่งดีต่อไขมันในร่างกายเรานะคะเป็นไขมันดีนะคะเป็นไขมันดีนะคะโอเคนะคะจะดื่มให้ลองดูนะว่ารสชาติเป็นยังไง สดชื่นมากๆถ้าเกิดใครนะคะที่ตัวใหญ่อาจจะทานทีเดียว2ซองได้เลยนะคะแต่ถ้าตัวเล็กๆทานทีละซองก็ได้แต่อยากให้ลองเทสวันละซองก่อนว่าใน1ซองเนี่ย เราทานแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างนะคะลองเปลี่ยนลองเทสดูกับตัวเองนะทานก่อนอาหารทานหลังอาหารหรือทานตอนช่วงบ่ายช่วงเย็นหรือช่วงกลางคืนจะรู้สึกยังไงต้องลองเทสกับตัวเองนะคะเพราะร่างกายของคนเราไม่เหมือนกันนะคะนะลองเทสดูนะคะว่าช่วงเวลาไหนเป็นช่วงเวลาของเรานะคะ